ไปต่อกันที่เรื่องของซูเปอร์สตาร์เกาหลีสายเลือดไทยขวัญใจอากาเซ่คนนี้กันบ้างดีกว่า แบมแบมนะครับ แบมแบม ก็อตเซเว่นเตรียมกลับมาเปิดคอนเสิร์ตปิดคอนเสิร์ตเวิลด์ทัวร์รอบสุดท้าย อย่างยิ่งใหญ่เลยที่ประเทศไทยในวันที่ สี่ พฤษภาคมนี้นะครับ กับงาน สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ แบมแบม The First World Tour Encore นะครับ Area ยี่สิบห้า Area ห้าสิบสอง in Bangkok แถมครั้งนี้แบมแบมเนี่ยยังจัดใหญ่ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานด้วยสมกับไทยแลนด์แดนเมียหลวงเลย แขกรับเชิญสุดพิเศษก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็มีซึงกิด้วยแห่งวง Red Velvet ที่ร่วมผลงานกับแบมแบมในเพลง Who Are You นะฮะจะมาร่วมขึ้นเวทีด้วยบอกเลยว่าตอนนี้บัตรที่นั่งโซเอาไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แต่ว่าล่าสุดแบมแบมก็ได้เปิดตัวสินค้า Official สำหรับคอนเสิร์ต Encore ครั้งนี้ออกมานะครับ เป็นกางเกงช้างลายสุดพิเศษ ที่แบมแบมออกแบบเองเลยนะครับ พร้อมทวิตบอกแฟนๆว่าจะได้ลงหลุมกันสบายๆ เพราะตอนนี้ยังมีบัตรหลุมที่เหลืออยู่อีกนิดหน่อยนะฮะ
อ๋อ
เออลงหลุมกันสบายๆ คือบัตรหลุม บัตรคอนเสิร์ตแบบเป็นบัตรยืนนี่แหละนะฮะโดยกางเกงช้างแบมแบมเนี่ยเขาจะเปิดให้พรีออเดอร์กันในวันที่ สิบสอง เมษายนนี้คือวันนี้แล้วนะครับ ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไอมี่ไทย ดอท คอม นะครับ ก็ไปรับสินค้ากันได้ที่หน้าคอนเสิร์ตเลย ไม่มีขายหน้างานคอนเสิร์ตนะ เขาให้เปิดจองเขาขายราคาตัวละ ห้าร้อยยี่สิบ บาท มีทั้งหมด สี่ ไซส์นะครับ ใครที่สนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดกันได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอมี่ไทย ดอท คอม นะฮะ ใส่กางเกงช้าง
ไหนดูกางเกงลายช้างดีสวยไหม
เวอร์ชันแบมแบมแล้วไปดูคอนเสิร์ต Area ห้าสิบสอง กัน